สวัสดีค่ะทุกๆคนก็ใครที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ คุณไม่ต้องเลือกไพ่อีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ เป็นการทำนายแบบแรนดอมนะคะ นี่คือดวงของคุณเลยนะคะไม่ต้องเลือกไพ่เลยนะคะครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกให้คุณมาแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนั้น ท่านต้องการอยากจะบอกอะไรนะคะ และใบสุดท้าย โอเค <coughs> ก่อนที่จะไปดูความหมายกันนะคะ รบกวนกดติดตามกดไลค์แล้วก็เม้นแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะยังไม่เคยได้เห็นคลิปนี้ของช่องของเรานะคะ อันดับแรกเลยนะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าท่าน เห็นคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ แล้วก็ต้องอดทนกับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ในตอนนี้เองเนี่ยค่ะ คุณเหมือนกับต้องเป็นเสาหลักของในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าของครอบครัวนะคะ คุณต้องทำเองตัดสินใจเองทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ พึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยจะได้นะคะ บริวารเองก็มักจะนำพาเรื่องราวความเดือดร้อนมาให้ อาจจะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจำเป็นที่จะต้องแบบว่าดูแลบริวารของตนเอาไว้ให้ดีๆนะคะ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความมั่นอกมั่นใจเอาไว้นะคะ อย่าเพิ่งไปโทษวาสนาหรือว่าโทษชะตาของตัวเองว่าทำไมมีคนรอบกายถึงไม่สามารถจะช่วยอะไรคุณได้เลย นั่นเป็นเพราะว่า1คือคุณมีความสามารถมากพอ เพราะฉะนั้นแล้ว ในเรื่องของหน้าที่ของตัวเองทำต่อไปนะคะ แต่อาจจะต้องดูแลในเรื่องของคนที่อยู่รอบข้างเอาไว้ให้ดีสักนิดหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งเองเนี่ยนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยถ้าทำด้วยตัวเองแล้วเนี่ยค่ะ ก็มักจะประสบผลสำเร็จนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ ก็จะนำพามาซึ่งของ โชคลาภชื่อเสียงเงินทองต่างๆ เอามาให้คุณอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้เราพึ่งพาหรือว่ายืนหยัดด้วยตัวเอง คุณก็ยังสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ท่านบอกว่าจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมตรงนี้เนี่ยค่ะ นั่นคือคุณต้องรู้จัก ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิถือศีล5ให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็สวดมนต์ภาวนาไปนะคะ การปฏิบัติแบบนี้เนี่ยค่ะ มันจะช่วยดึงทำให้คุณเนี่ยนะคะ มีสติปัญญา แล้วก็ เห็นแสงสว่างนะคะ สามารถถ้าเกิดว่าต่อให้มีอะไรมากระทบนะคะ คุณก็จะไม่รู้สึกอะไร เพราะคุณจะมีความ มีปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ใดๆก็ตามแต่นะคะ ให้ใช้ชีวิตด้วยความสมถะนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยค่ะ อย่าฟุ่มเฟือยหรือว่าอะไรมากมายจนเกินไปนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยค่ะ รอดพ้นหรือว่ามีชีวิตที่ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มีความเป็นอยู่การกินการอยู่ที่อุดมสมบูรณ์พูนสุขและสุขสบายค่ะ อย่าห่างจากการปฏิบัติธรรมโดยเด็ดขาดนะคะ ท่านฝากมาบอกค่ะ โอเค ยังไงซะก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ